ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ถ้าคลิปของช่องนี้มีประโยชน์กับทุกท่าน ทุกการสนับสนุนมีค่ามากจริงๆ ใครอยากเป็นกำลังใจให้สามารถกดสมัครสมาชิกช่องลงทุนอะไรดีได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพตลาดที่มันดูขัดแย้งกันอย่างสุดขั้วเลยนะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยหุ้นเทคที่เคยโดนถล่มไปจากความกังวลเรื่อง AI กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเฉยเลย แต่อีกด้านหนึ่ง สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศก็กำลังร้อนระอุ จนดันราคาน้ำมันกับทองคำให้พุ่งทะยาน ภาพมันสวนทางกันชัดเจนขนาดนี้ วันนี้เรามาลองแกะรอยกันดีกว่าครับว่าตกลงแล้วเรื่องไหนคือเรื่องจริงกันแน่
เป็นภาพที่ซับซ้อนมากจริง ๆ ค่ะ พอทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันไปหมดเลย จุดเริ่มต้นอาจจะมาจากเศรษฐกิจสหรัฐที่แบบว่าแข็งแกร่งเกินคาดไปมาก ซึ่งมันก็กลายเป็นแรงกดดันให้ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดต้องส่งสัญญาณว่าจะไม่รีบลดดอกเบี้ย ซึ่งสวนทางกับสิ่งที่ทำเนียบขาวอยากเห็นแบบสุดๆ แล้วทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นพร้อมกับความขัดแย้งในตะวันออกกลางที่อาจจะจุดชนวนวิกฤตพลังงานโลกรอบใหม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามีทั้งปัจจัยบวกแล้วก็ลบถาโถมเข้ามาพร้อมๆ กันเลย งั้นเรามาเริ่มแกะปมแรกกันก่อนเลยดีกว่าครับ กับการฟื้นตัวของตลาดหุ้นที่หลายคนอาจจะแปลกใจ ตลาดหุ้นสหรัฐเปิดสัปดาห์มาด้วยภาพที่ค่อนข้างสดใสนะครับ ดัชนีหลักๆ นี้เขียวกันทั่วหน้าเลย โดยเฉพาะ S&P 500 ที่กำลังไต่ขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่หลายคนจับตามองอยู่ แต่ที่น่าสนใจกว่าตัวเลขดัชนีคือการกลับมาของนักลงทุนรายย่อยครับ มีข้อมูลจาก Citadel Securities บอกว่าคนกลุ่มนี้ แห่กลับเข้ามาซื้อหุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์กันคึกคักมาก เป็นยอดซื้อที่สูงสุดนับตั้งแต่ปี 2017 เลยทีเดียวครับ
ปรากฏการณ์นี้มันบอกอะไรเราบางอย่างนะคะ มีมุมมองจาก Granite Bay Wealth Management อธิบายได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าแรงเทขายหุ้นเทคครั้งใหญ่ก่อนหน้านี้ อาจเป็นแค่ปฏิกิริยาตกใจที่รุนแรงเกินไป คือพอตลาดเริ่มตั้งสติได้ ก็กลับมาคิดกันใหม่ว่าในสงคราม AI เนี่ย มันไม่ได้มีแต่ผู้แพ้นะ บางบริษัทอาจจะแค่สะดุดแต่ไม่ได้ล้ม แล้วตอนนี้ตลาดก็กำลังแยกแยะผู้ชนะกับผู้แพ้ออกมาใหม่ค่ะ
อ๋อ แสดงว่าตลาดเริ่มมองข้ามความกลัวในระยะสั้นไปแล้ว
มีส่วนค่ะ แล้วก็ยังมีอีกทฤษฎีจาก Wolfe Research ที่ช่วยเสริมภาพนี้ด้วย เขาชี้ว่าตอนนี้การสร้าง Data Center ซึ่งเป็นหัวใจของ AI เลยเนี่ยกำลังเจอปัญหาคอขวด ทั้งเรื่องการหาพื้นที่พลังงานไฟฟ้าไม่พอ ไปจนถึงกฎระเบียบต่างๆ มันเลยทำให้พวก Big Tech อาจจะต้องชะลอการลงทุนมหาศาลลงบ้าง ซึ่งพอเป็นแบบนั้นมันก็เลยเปิดช่องให้หุ้นกลุ่มซอฟต์แวร์อื่น ๆ ที่เคยถูกมองข้าม แล้วก็โดนเทขายไปก่อนหน้า ได้กลับมาหายใจแล้วก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้อีกครั้งค่ะ
ฟังดูเหมือนว่าตลาดเริ่มหายใจได้ทั่วท้องขึ้นนะครับ คือไม่ได้ฝากความหวังไว้กับหุ้นยักษ์ใหญ่แค่ไม่กี่ตัวอีกต่อไปแล้ว แบบนี้ที่เราเรียกว่า stock pickers market หรือเปล่าครับ ที่ต้องเลือกหุ้นเป็นรายตัว ไม่ได้ซื้อตามกระแสอย่างเดียว
ก็มองแบบนั้นได้ค่ะ แต่มันมีข้อมูลอีกชุดที่น่ากังวลซ่อนอยู่ข้างใต้นะคะ คือในขณะที่รายย่อยกำลังกลับเข้ามาซื้อ ข้อมูลจาก Bank of America กลับบอกว่าลูกค้ารายใหญ่อย่างพวกกองทุนสถาบันการเงินกำลังเทขายหุ้นออกมาอย่างหนักเลย เป็นยอดขายที่สูงเป็นอันดับ 3 ในรอบ 10 กว่าปีเลยนะ เขาเลยนิยามภาวะนี้ว่าเขย่าแต่ไม่คนให้เข้ากัน คือข้างในมันยังปั่นป่วนสวนทางกันอยู่ค่ะ
อือหือ นี่คือสัญญาณเตือนแบบคลาสสิกเลย ว่า Smart Money อาจจะกำลังมองว่าการฟื้นตัวรอบนี้ไม่ยั่งยืน เลยเลือกที่จะทำกำไรออกไปก่อน สรุปคือรายย่อยกับรายใหญ่กำลังเดิมพันคนละฝั่งกันเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือภาพที่ขัดกันอย่างสิ้นเชิงที่เราต้องจับตาดูว่าใครจะถูก ซึ่งในภาวะแบบนี้คำแนะนำจาก UBS ก็น่าสนใจนะคะ เขาบอกว่าอาจถึงเวลาที่ต้องกระจายความเสี่ยงออกจากหุ้นเทคขนาดใหญ่ ไปมองหาโอกาสในกลุ่มอื่นบ้าง เช่น กลุ่มอุตสาหกรรม ธนาคาร หรือแม้แต่ healthcare ที่อาจจะได้ประโยชน์จากภาพเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปค่ะ
แล้วก็ยังต้องระวังความผันผวนระยะสั้นด้วยใช่ไหมครับ จากการหมดอายุของสัญญาออปชันมูลค่ามหาศาล ซึ่งอาจจะเหวี่ยงตลาดได้ ประกอบกับตลาด IPO ที่เริ่มแผ่วลง มีบริษัทอย่าง Clear Street กับ Lifetop Mobile ที่เลื่อนแผนเข้าตลาดออกไปก่อน ดูเหมือนความเชื่อมั่นแบบเต็ม 100%ยังไม่กลับมา เอาละครับ พักเรื่องตลาดหุ้นไว้ก่อน มาดูที่เครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง นั่นก็คือเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งตัวเลขล่าสุดที่ออกมานี่ต้องบอกว่าร้อนแรงจนน่าตกใจเลยนะครับ
ร้อนแรงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่โตสูงสุดในรอบเกือบปี หรือตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งสุดๆ มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นเป็นแสนตำแหน่ง จนอัตราว่างงานลดลงเหลือแค่ 4.3%ตัวเลขพวกนี้มันตะโกนออกมาดัง ๆ เลยว่า เศรษฐกิจสหรัฐยังไม่มีวี่แววจะชะลอตัวเลยค่ะ
และความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจนี่เองที่กลายเป็นปัญหาใหญ่ให้กับธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันทำให้เฟดตกที่นั่งลำบากมาก รายงานการประชุมล่าสุดเผยให้เห็นเลยว่า แม้จะคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิม แต่สิ่งที่ทำให้ตลาดประหลาดใจคือสัญญาณที่ hawkish มากขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือมีท่าทีที่พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อมากกว่าที่จะผ่อนคลายทางการเงิน ซึ่งสวนทางกับที่ตลาดคาดหวังไว้โดยสิ้นเชิง เจ้าหน้าที่เฟดบางคนถึงกับเปรยว่า ถ้าเงินเฟ้อยังดื้อแบบนี้ อาจจะต้องกลับไปขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งด้วยซ้ำค่ะ
ตรงนี้แหละครับ ที่เรื่องเศรษฐกิจกำลังจะกลายเป็นเรื่องการเมือง เพราะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต้องการให้เฟดลดดอกเบี้ยใจจะขาด เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนการเลือกตั้งทำเนียบขาวก็ออกมาบอกว่าเงินเฟ้อเย็นลงแล้ว ไม่เห็นต้องกังวลอะไร
นี่มันเหมือนดูหนังซ้ำเลยนะคะ ประธานาธิบดีอยากให้เศรษฐกิจวิ่งฉิวเพื่อคะแนนเสียง ส่วนธนาคารกลางก็ต้องคอยเหยียบเบรกเพราะกลัวเงินเฟ้อ เป็นเกมที่ไม่มีวันจบจริง ๆ ซึ่งแรงกดดันทั้งหมดนี้กำลังจะตกไปอยู่ที่เควินวอลช์ว่าที่ประธานเฟดคนใหม่ที่ทรัมป์เสนอชื่อเข้ามา ต้องมารับมือกับเกมการเมืองที่ร้อนระอุนี้เลยค่ะ ไปกดดันให้เงินสกุลหลักอื่น ๆ ทั้งยูโร ปอนด์ เยน อ่อนค่าลงหมด ส่วนสินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตเคอเรนซีก็โดนเทขาย บิตคอยน์กับอีเทอร์ปรับตัวลงไป 2-3%ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเฟดกำลังพยายามดับไฟเงินเฟ้อ แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้มีคนกำลังจะราดน้ำมันเข้ากองไฟ จากสถานการณ์ในตะวันออกกลางที่ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย
ถูกต้องค่ะ ความตึงเครียดเรื่องนโยบายการเงินของเฟดนี่ก็เรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้มีอีกความร้อนแรงที่กำลังปะทุขึ้นมา และอาจจะส่งผลกระทบต่อเงินเฟ้อได้โดยตรงเลย นั่นก็คือราคาน้ำมันที่กำลังพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง ราคาน้ำมันดิบ WTI พุ่งขึ้นเกือบ 5%ในวันเดียว เป็นการขึ้นที่แรงที่สุดในรอบหลายเดือน ส่วนน้ำมันดิบเบรนท์ก็ทะลุ 70 ดอลลาร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้นตอก็มาจากความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน ที่ดูจะไม่มีทีท่าว่าจะจบง่ายๆ ใช่ไหมครับ มีรายงานจาก Axios บอกว่าปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐอาจจะยืดเยื้อเป็นสัปดาห์เลย ไม่ใช่แค่การโจมตีสั้น
สิ่งที่ตลาดกลัวที่สุดไม่ใช่แค่การปะทะกันค่ะ แต่กลัวว่าจะลุกลามไปจนถึงการปิดช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งเปรียบเสมือนหลอดเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงน้ำมันให้กับทั้งโลก ถ้าเส้นทางนี้ถูกปิดกั้นเมื่อไหร่ หายนะของตลาดพลังงานมาเยือนแน่นอน ซึ่งความกังวลนี้ไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แล้วนะคะ บริษัทที่ปรึกษาอย่าง Rapidan Energy Group ได้ปรับเพิ่มโอกาสที่อุปทานน้ำมันในอ่าวเปอร์เซียจะหยุดชะงัก จาก 20%ขึ้นมาเป็น 30%แล้ว
โอ้โห เรื่องนี้กระทบการเมืองในสหรัฐโดยตรงเลย โดยเฉพาะกับประธานาธิบดีทรัมป์ เพราะถ้าราคาน้ำมันดิบพุ่ง จนราคาน้ำมันหน้าปั๊มแพงขึ้นเนี่ย คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ ๆ ในปีที่มีการเลือกตั้งกลางเทอม
เป็นฝันร้ายของนักการเมืองทุกคนค่ะ โอเลสลอฟแฮนเซนจาก Saxo Bank วิเคราะห์ไว้น่าสนใจว่า เขาไม่เชื่อว่าทรัมป์จะยอมเสี่ยงให้ราคาน้ำมันแพงในปีเลือกตั้ง เพราะเรื่องปากท้องกับค่าครองชีพเป็นประเด็นที่อ่อนไหวมาก แต่สถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะควบคุมไม่ได้ และเมื่อความไม่แน่นอนสูงขึ้นแบบนี้ สิ่งที่ตามมาก็คือเงินจะไหลไปหาสินทรัพย์ปลอดภัย เราจึงเห็นราคาทองคำพุ่งขึ้นแรงมาก เกือบจะทะลุระดับจิตวิทยาที่ 5,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์อยู่แล้วค่ะ
โห ภาพรวมมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ ครับ ทีนี้ถ้าเราลองซูมเข้ามาดูที่ระดับบริษัทบ้าง จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากเลยครับ เพราะธีมใหญ่ ๆ ที่เราคุยกันมา มันกำลังสะท้อนออกมาผ่านการตัดสินใจของบริษัทต่าง
ใช่ค่ะ มีเรื่องที่น่าสนใจมาก อย่างกรณีของวอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนระดับตำนานกำลังส่งสัญญาณบางอย่าง เขาเทขายหุ้น Amazon ซึ่งเป็นราชาแห่งโลกเทคโนโลยี แล้วหันไปซื้อหุ้นสื่อสิ่งพิมพ์อย่าง New York Times แทน ในเวลาไล่เลี่ยกัน บริษัทซอฟต์แวร์สำหรับนักออกแบบอย่าง Figma ก็ประกาศผลประกอบการที่ดีเกินคาด
เป็นไปได้ครับ มันคือการเดิมพันว่า คอนเทนต์และความคิดสร้างสรรค์ จะเป็นสิ่งที่หาได้ยากขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลที่ AI สร้างขึ้นมา
แล้วก็มีอีกภาพที่น่าสนใจค่ะ คือการที่เทคโนโลยีต้องมาเจอกับโลกแห่งความเป็นจริง อย่าง DoorDash ที่ผลประกอบการพลาดเป้าไป เพราะเจอพายุฤดูหนาวถล่ม คือต่อให้แพลตฟอร์มดีแค่ไหน แต่ถ้าไรเดอร์ออกไปส่งของไม่ได้ก็จบ ขณะที่ eBay กลับทำผลงานได้ดีจากการเจาะตลาดสินค้าหรูหรา ซึ่งเป็นของที่จับต้องได้และมีเรื่องราว
และในฝั่งที่มองไปข้างหน้ามากๆล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง
ก็มีที่น่าตื่นเต้นค่ะ อย่างกลุ่มธนาคาร Huntington First Horizon และ MTT ที่เริ่มจับมือกันสร้างเครือข่ายเงินฝากแบบ Tokenized หรือการแปลงเงินฝากให้อยู่ในรูปแบบดิจิทัลบนบล็อกเชน ซึ่งนี่คือการเตรียมพร้อมสำหรับระบบการเงินแห่งอนาคตอย่างแท้จริงค่ะ
เอาละครับเพื่อนๆ มาดูสรุปปมดราม่าตลาดโลกประจำสัปดาห์นี้กันหน่อย บอกเลยว่าเรากำลังอยู่ในปี 2026 ที่ความจริงกับความคาดหวังวิ่งสวนทางกันแบบสุดๆ ครับ ถ้าจะให้ผมมองข้ามช็อตจากข้อมูลทั้งหมดที่เล่ามา สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่แค่เรื่องหุ้นตกหรือขึ้น แต่มันคือกำแพงความจริงของเศรษฐกิจสหรัฐครับ ในขณะที่ทำเนียบขาวกดดันให้ลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นคะแนนเสียง แต่ตัวเลขภาคอุตสาหกรรมและตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งเกินคาด กลับกลายเป็นอาวุธให้เฟดใช้หักหน้าการเมือง และส่อแววจะคงดอกเบี้ยสูงไว้นานกว่าที่คิด หรือร้ายที่สุดคือขึ้นดอกเบี้ยสวนกระแส ซึ่งนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้ตลาดหุ้นเกิดการ repricing ครั้งใหญ่ครับ ในมุมของกลุ่มเทคโนโลยี บทเรียนจากแรงเทขายรอบนี้บอกเราชัดเจนว่า กระแส AI อย่างเดียวมันกินไม่ได้ครับ นักลงทุนเริ่มตื่นจากฝันและกลับมาดูที่พื้นฐานจริง ๆ เราจึงเห็นเม็ดเงินไหลกลับเข้าหาหุ้นซอฟต์แวร์ที่มีรายได้ชัดเจน และที่น่าสนใจที่สุด คือการขยับตัวของปู่บัฟเฟตต์ที่หั่น Amazon ทิ้งแล้วไปซบ New York Times มันสะท้อนว่าในยุคที่ข้อมูลท่วมโลก digital moat หรือกำแพงธุรกิจที่สร้างจากความน่าเชื่อถือและระบบสมาชิกที่เหนียวแน่น คือของจริงที่ปู่มองว่าคุ้มค่ากว่าหุ้นที่โตตามกระแสครับ สิ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆเฝ้าระวังเป็นพิเศษคือ เบี้ยประกันความเสี่ยงในตะวันออกกลางครับ ราคาน้ำมันที่พุ่งแรงและการจ่อทะลุ 5,000 ดอลลาร์ของทองคำไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการที่โลกกำลังซื้อประกันให้กับความไม่แน่นอนทางการทหาร หากช่องแคบฮอร์มุสมีปัญหาจริง ๆ ต้นทุนพลังงานจะกลายเป็นตัวเร่งเงินเฟ้อรอบใหม่ ที่จะบีบให้เฟดต้องเลือกทางที่เจ็บปวดที่สุดครับ สรุปในสไตล์ลงทุนอะไรดีนะครับ ปี 2026 ไม่ใช่ปีที่เราจะหลับตาซื้อหุ้นตัวไหนก็ได้แล้วรวยครับ แต่มันคือ Stock Pickers Market ของจริง คุณต้องแยกให้ออกระหว่างบริษัทที่ใช้ AI เป็นแค่คำโฆษณา กับบริษัทที่ใช้ AI เพิ่ม Margin ได้จริง และอย่าลืมกระจายความเสี่ยงไปสู่กลุ่มที่เป็น Real Sector อย่างธนาคารหรือสาธารณูปโภค เพื่อเป็นเกราะป้องกันพอร์ตในช่วงที่นโยบายการเงินและการเมืองกำลังชนกันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านเกมเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงทั้งการเมือง ภูมิรัฐศาสตร์ และพอร์ตหุ้นแบบเจาะลึกแบบนี้ ฝากกดไลค์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ติดตามช่องลงทุนอะไรดี @introvert_invest ของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะคอยเป็นฟิลเตอร์กรองข้อมูลขยะออกไป และเหลือไว้แค่เนื้อๆที่ส่งผลต่อกระเป๋าตังค์ของเพื่อนๆทุกสัปดาห์ครับ และก่อนลากันไปย้ำกันอีกครั้งเหมือนเดิมครับ เนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลและแชร์มุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน หรือการชี้ชวนให้ลงทุนแต่ประการใดครับ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงและความผันผวนรุนแรง เพื่อนๆต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม วางแผนการเงินให้รอบคอบ และตัดสินใจด้วยตัวเองทุกครั้งนะครับ เพราะในโลกการเงินที่ผันผวนแบบนี้ สติคือสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดครับ วันนี้ลากันไปก่อน ขอให้ทุกคนพอร์ตแกร่งท้าทายทุกดราม่าโลกนะครับ สวัสดีครับ